หอมไหม
อันนี้ข้าวเจ้าบ่
ไปไปคุณบน เอ้ยบ่ลงมาไปเอิ้นเอา ลงมาเดี๋ยวพี่มา ไม่ตายด้วยหอมน้ำท่วมเนี่ย มันเข้ามันเป็นดอกที่เน่าเหรอเรียกทำไม น้ำท่วมมันละปุ๋ยมาใส่ท่านล่ะ มันหนีมันได้เกี่ยวกินค่ะ ไปย่างดิ หอม
หอมข้าวเจ้าเนาะ
หอมหอมคักเลยว่ะ
ข้าวเจ้าหอมมะลิ
ใช่ กดได้ไหม ปรับขึ้น
เข้าไปไหมนี่
ไป
ระวังตกขนาดตาลาย
มาดูหน้าพี่นางมาถ่ายคลิปกับป้านะ
เดินเข้าไปเดินเข้าไป
บ่มาดอกกระซ่างมันอยู่น้ำอันนี้กิน
คุณพลเดิน โอ้โห โอ้ยตกนา ตกนา เอามา
ถ่ายหรือยังนี่
โอ้ย คนตกนา
พี่น้อง
มามาไม่ได้อยากเอาคลิปหรอกเจ็บไม่ได้ปิดกล้องบ่ทัน ปิดกล้องบ่ทันเอามามือมา
มันขึ้นมาเลย มันบ่ละป่าเข้า
โอ้ยไปทับเข่า
โอ้ยยังวิดีโออยู่เหลือเดี๋ยวนี้
ครับ
เบิ่งแม่พี่น้องเอ้ย
ตกนะ
อุตส่าห์มาทั้งนี้ย่างกระโจกขนาด
โอ้เบรกไว้อยู่น้ำหนักบ่ได้เอามามือมาเว้ย ขึ้นมาเร็ว
ฉันเมื่อยอยู่
ๆมันคัน
ฉันเมื่อยอยู่ป้านะไม่ได้อันนั้นปิดเลยไม่ปิดวิดีโอเลย
บ่ ไล่สดพอมา
ได้หรือยังนี่
โอ้ย คนบ่เท่าไหร่ดอกเป็นห่วงเข่านะ นี่แหละพี่น้องเออบ่เคยเหยียบนามา30 ปี
แม่เธอลงคันนา ล้มล้ม
ไม่มีใครพยุงแม่ไม่ทันเลยขิม
เจ็บตัวปะเนี่ย อะไรนะพ่อ
ขุนพลไม่แสดงเป็นวีรบุรุษซูเปอร์แมนเลยไป ไปเดิน
ไปแล้ว
ระวังลงไปคันนาเหมือนแม่กิ้ง
ค่อยๆเดินนะนำระวังนะ
สักหัวกระเทียมลงทุ่งนา
เดินเดินเดินก่อนเดินก่อนเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มคู่ ระวังระวัง
มันไม่ได้ กดไม่ได้
เบรกบ่อยู่
แต่มันหมด
แต่หมดจริงนะเออจะเดิน
เอามา
เดินหมดอ่ะ
พ่อกดอยู่เด้ล่ะวิดีโอพร้อมกัน
เอากล้องมา เอาของป้าสั่งอ่ะ เอาไม่มีหรอโอ้ยจะตก
มีบ่ป่ะ
โอ้ยคันอ่ะ ไม่ชอบเลย
คือผมกดวิดีโอมาอยู่
เออคันอ่ะ คันไหม
เดี๋ยว น้าเราบริสุทธิ์ตอนลงบอก
ข้าวมันสวยจัง ไหวไหมคะ บอกไหวสุดท้ายแม่ก็บ่น
มาเด้อมาเด้อเขาที่เก็บไปนี่เรา
ขโมยข้าวแล้วก็
เขาขอไปสั่งลูก
เข็มเคยทำเครื่องดนตรีไหม
สวย
ทำเครื่องดนตรีจากปีนะคิม
นี่ไงสิมาตรงนี้ลูกรวงมันยาวนี่ ทำมาเอานี่ไงลูกรวงใหญ่
แล้วก็ตอเล่นได้ปะอยากเล่นอ่ะ
กลับก่อนกลับก่อนเวลากลับก่อน มาเข้ามา
เอากอที่มันเป็นแบบ ข้าวเหี่ยว เอากอแบบมันข้าวแตก